วันนี้เราจะเจาะลึกประเด็นทางเศรษฐกิจและสังคม ที่ซับซ้อนที่สุดประเด็นหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงบ่อยครั้ง แต่ไม่เคยได้รับการอธิบายอย่างชัดเจน สัดส่วนที่แท้จริงของแรงงานต่างด้าว ในระบบเศรษฐกิจไทย และผลกระทบที่แทบจะรับมือไม่ได้ หากแรงงานกลุ่มนี้หายไป ภาคที่ สอง ก่อนที่จะไปเจาะลึกถึงประเด็นต่างๆ มากขึ้น เรามาลงรายละเอียดถึงข้อมูลจริง ๆ กันก่อน ว่าสัดส่วนแรงงานต่างด้าว ในระบบเศรษฐกิจไทยมันมีอยู่มากน้อยขนาดไหน ความเชื่อที่แพร่หลายในสังคมไทยคือ โรงงานไทยเต็มไปด้วยแรงงานต่างด้าว หรือแม้แต่ แรงงานต่างด้าวมีเป็น สิบ ล้านคน ซึ่งนำไปสู่ความเข้าใจผิดอย่างมาก ต่อสถานการณ์แรงงานที่แท้จริงของประเทศ ตามข้อมูลที่เป็นทางการ และขึ้นทะเบียนของกระทรวงแรงงาน ณ ข้อมูลล่าสุด ประเทศไทยมีกำลังแรงงานรวมทั้งสิ้นประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ ล้านคน แต่จำนวนแรงงานต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกกฎหมาย มีเพียงราวๆ สองจุดเจ็ด ถึง สาม ล้านคนเท่านั้น เมื่อคำนวณสัดส่วนออกมาแล้ว ตัวเลขนี้คิดเป็นประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ของแรงงานทั้งหมดในประเทศ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าความรู้สึกของผู้คนส่วนใหญ่อย่างมาก ที่อาจคิดว่าสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์อย่างไรก็ตาม ตัวเลขที่แท้จริงนี้ไม่ได้ทำให้ความสำคัญของแรงงานกลุ่มนี้ลดลงเลย ความสำคัญที่ซ่อนอยู่ การกระจุกตัวของแรงงาน แม้สัดส่วนรวมจะอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์แต่ประเด็นสำคัญคือตัวเลขนี้ไม่ได้กระจายตัวอย่างเท่าเทียมกันตามภูมิภาค หรือตามอุตสาหกรรม แรงงานต่างด้าวเหล่านี้จะไปกระจุกตัวหรือ concentration ในภาคส่วนที่ต้องใช้แรงงานจำนวนมากและต่อเนื่อง ซึ่งเป็นจุดที่แรงงานไทยมีไม่เพียงพอ หรือเลือกที่จะไม่ทำแล้ว อุตสาหกรรมอาหารและการแปรรูป เช่น โรงงานอาหารทะเลกระป๋อง โรงงานไก่แช่แข็ง การบรรจุภัณฑ์สินค้าเกษตรเพื่อการส่งออก ภาคส่วนนี้คือหัวใจของการส่งออกไทย และใช้แรงงานต่างด้าวสูงเป็นพิเศษ อุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม งานที่ต้องใช้ความละเอียดและจำนวนคนในการผลิตบนสายพานอย่างต่อเนื่อง โลจิสติกส์และคลังสินค้า งานแบกหาม จัดเรียงสินค้า และงานในโกดังที่ต้องการกำลังคนจำนวนมาก ภาคการก่อสร้างเป็นที่ทราบกันดีว่า โครงการก่อสร้างขนาดใหญ่แทบทั้งหมดพึ่งพาแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน ภาคเกษตรกรรมเฉพาะทาง เช่นการเก็บเกี่ยวผลไม้ตามฤดูกาล ฟาร์มปศุสัตว์ที่ต้องการแรงงานกระทันหันและต่อเนื่อง ตัวเลขที่น่าตกใจ ในโรงงานที่ต้องทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ สองถึงสาม กะ สัดส่วนแรงงานต่างด้าว สามารถพุ่งสูงถึง สี่สิบ สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ได้อย่างง่ายๆ นี่คือสัดส่วนที่แสดงให้เห็นว่าอุตสาหกรรมเหล่านี้พึ่งพาพวกเขาอย่างสิ้นเชิง เพื่อรักษาให้วงจรการผลิตยังคงดำเนินต่อไปได้ ส่วนที่ สอง ทำไมโรงงานไทยถึงขาดไม่ได้ซึ่งแรงงานต่างด้าว การพึ่งพาแรงงานต่างด้าว ไม่ใช่แค่เรื่องของความถูกหรือความง่าย แต่เป็นผลมาจากปัญหาเชิงโครงสร้าง ที่ฝังรากลึกในระบบเศรษฐกิจและสังคมไทย ซึ่งแก้ไขได้ยากในระยะสั้น หนึ่ง การก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แบบ ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างรวดเร็ว วัยแรงงานของไทย อายุ สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี มีขนาดเล็กลงเรื่อยๆ ในขณะที่อัตราการเกิดต่ำลงจนน่าเป็นห่วง และจำนวนผู้เกษียณอายุเพิ่มขึ้นโดยธรรมชาติ ทำให้เกิดช่องว่างด้านกำลังคน หรือ Labor Gap ที่แรงงานไทยไม่สามารถเติมเต็มได้ทัน สอง การปฏิเสธงาน สาม ดี แรงงานไทยรุ่นใหม่และแม้แต่รุ่นก่อนหน้า มีทางเลือกในการประกอบอาชีพที่หลากหลายมากขึ้น ทำให้พวกเขาปฏิเสธงานที่เข้าข่าย สาม ดี คือ Dirty งานในโรงงานแปรรูปอาหาร งานในตลาด งานในฟาร์ม Dangerous งานก่อสร้าง งานในโรงงานเคมีบางประเภท Difficult งานที่ต้องใช้กำลัง งานซ้ำๆ งานที่ต้องทำในสภาพแวดล้อมที่ไม่น่าอภิรมย์ เช่น ร้อน ชื้น คนไทยหันไปเลือกงานบริการ ธุรกิจออนไลน์ หรือการขับรถส่งของ ซึ่งมีอิสระและสภาพแวดล้อมที่ดีกว่า สาม ต้นทุนและค่าครองชีพที่สูงขึ้น แม้จะรัฐจะปรับเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ แต่สำหรับคนไทยที่มีค่าครองชีพที่สูงขึ้นในเขตเมือง และมีภาระหนี้สินอยู่แล้ว การทำงานในสายงานผลิตที่ได้ค่าแรงขั้นต่ำอาจไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพอีกต่อไป ในทางกลับกัน แรงงานต่างด้าว แม้จะได้รับค่าแรงขั้นต่ำของไทย แต่รายได้นี้ยังถือว่าสูงมากกว่า เมื่อเทียบกับรายได้เฉลี่ยในประเทศต้นทางทำให้พวกเขายังสามารถส่งเงินกลับบ้าน และมีแรงจูงใจในการทำงาน สาม ดี ในประเทศไทย สี่ ความต้องการของนักลงทุนต่างชาติ โรงงานผลิตขนาดใหญ่ของบริษัทข้ามชาติ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น จีน ไต้หวันหรือยุโรป ที่มาตั้งฐานการผลิตในไทย มีความต้องการแรงงานจำนวนมาก เพื่อป้อนสายการผลิตระดับโลก ความสามารถในการจัดหาแรงงานที่พอ และเสถียร เป็นจุดแข็งสำคัญที่ดึงดูดการลงทุน หากขาดแรงงานทันที นักลงทุนเหล่านี้จะพร้อมพิจารณาย้ายฐานการผลิต หรือ relocation ไปยังประเทศเพื่อนบ้านเช่นเวียดนาม หรืออินโดนีเซียทันที ห้า ผลกระทบลูกโซ่ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าแรงงานต่างด้าวหายไปครึ่งเดียว หากแรงงานต่างด้าว เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ของประเทศหายไปจากระบบเศรษฐกิจแม้เพียงครึ่งเดียว ประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านคน ผลกระทบที่เกิดขึ้นจะรุนแรงและเป็นลูกโซ่ถึง ห้า ชั้นเหมือนโดมิโนที่ล้มลง หนึ่ง การหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทานและกำลังการส่งออก อุตสาหกรรมอาหารและแปรรูป ซึ่งเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมส่งออกอันดับต้นๆของไทย และเป็นที่พึ่งพาแรงงานต่างด้าวสูงสุด จะประสบปัญหาหยุดการผลิตทันที ไม่มีคนแกะปลา ไม่มีคน packing ไม่มีคนเข้าห้องเย็น เมื่อสายพานการผลิตหยุดชะงัก มูลค่าการส่งออกของประเทศจะลดลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้รายได้เงินตราต่างประเทศของไทยหายไปทันที สอง. อัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อแรงงานหายไปจากตลาดอย่างกระทันหัน ผู้ประกอบการจะต้องพยายามดึงดูดแรงงานไทยที่เหลืออยู่ ด้วยการปรับเพิ่มค่าจ้างอย่างมหาศาล เพื่อให้การผลิตยังคงอยู่ได้ ต้นทุนแรงงานที่สูงขึ้น เท่ากับต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ราคาของอาหารสด สินค้าอุปโภคบริโภคพื้นฐาน เสื้อผ้า และวัสดุก่อสร้างจะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและพร้อมกัน เพราะห่วงโซ่อุปทานเหล่านี้ พึ่งพาแรงงานจำนวนมาก เงินเฟ้อลักษณะนี้ถูกเรียกว่า cost push inflation ซึ่งเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตประจำวันของประชาชนทุกคน สาม. ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ล้มระเนระนาด โรงงานขนาดใหญ่ยังมีทุนสำรอง และความสามารถในการปรับตัวเช่นการลงทุนในเครื่องจักรอัตโนมัติ หรือ Automation แต่ เอส เอ็ม อี ที่ใช้แรงงานเพียง ยี่สิบถึงห้าสิบ คน และมีสายป่านที่สั้นกว่า จะไม่สามารถหาแรงงานทดแทนได้ทันท่วงที หรือไม่สามารถรับภาระต้นทุนค่าแรงที่พุ่งสูงได้ เอส เอ็ม อี หลายแห่งจะต้องปิดกิจการลงไป เนื่องจากไม่สามารถแข่งขันด้านต้นทุนได้อีกต่อไป สี่. นักลงทุนต่างชาติชะลอการลงทุน และย้ายฐานการผลิต อย่างที่กล่าวไป จุดแข็งของไทยคือความพร้อมของห่วงโซ่อุปทาน และความพร้อมของแรงงาน หากไทยประสบปัญหาขาดแคลนแรงงานอย่างรุนแรง ความเชื่อมั่นของนักลงทุนจะหายไปทันที นักลงทุนอาจระงับแผนการขยายโรงงาน หรือที่ร้ายแรงกว่านั้น คือการย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศที่มีความพร้อมด้านแรงงานมากกว่าในภูมิภาค เช่น เวียดนาม ฟิลิปปินส์ หรืออินโดนีเซียในระยะเวลาไม่กี่ปี ห้า. จี ดี พี ของประเทศหายไปหลายแสนล้านบาท ภาคอุตสาหกรรม การส่งออก และการก่อสร้าง เป็นส่วนสำคัญที่ขับเคลื่อน จี ดี พี ของไทย การหยุดชะงักของการผลิตและการส่งออก การล้มลงของ เอส เอ็ม อี และการชะลอตัวของการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ หรือ เอฟ ดี ไอ จะทำให้ตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ หรือ จี ดี พี ของไทยลดลงอย่างรุนแรงและทันที นี่คือตัวเลขความเสียหายที่รัฐและระบบเศรษฐกิจโดยรวมจะต้องรับมือ ส่วนที่ สี่ ทางออกที่ยั่งยืน แล้วไทยควรทำอย่างไรต่อ การจัดการกับปัญหาแรงงานต่างด้าว ไม่ใช่แค่การควบคุมตัวเลข แต่คือการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจเพื่อก้าวข้ามกับดักแรงงานราคาถูก หรือ low wage labor trap หนึ่ง. เร่งผลักดันระบบอัตโนมัติ และการใช้เทคโนโลยี ไทยควรเร่งรัดการเปลี่ยนผ่านจากพึ่งแรงงาน ไปสู่พึ่ง machine แรงงานคุณภาพ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรม สามดี เช่น แขนกล หรือ Robotics สำหรับงานซ้ำๆในโรงงานประกอบ ระบบอัตโนมัติอุตสาหกรรมอาหาร เช่น เครื่องคัดแยก เครื่อง packing ความเร็วสูง เทคโนโลยีการเกษตร หรือ Smart Farming เพื่อลดการใช้แรงงานในการเก็บเกี่ยวและดูแลผลผลิต การลงทุนใน automation เป็นการแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานในระยะยาว สอง ปรับโครงสร้างค่าจ้างให้สมเหตุสมผล และจูงใจแรงงานไทย ค่าจ้างขั้นต่ำต้องได้รับการพิจารณาให้สะท้อนความเป็นจริงของค่าครองชีพ และทักษะแรงงานอย่างแท้จริง หากค่าจ้างในภาคอุตสาหกรรมสูงพอ และมีสวัสดิการที่ดีพอ ก็จะสามารถดึงดูดแรงงานไทยกลับเข้าสู่ภาคการผลิตได้ ซึ่งจะช่วยลดการพึ่งพาแรงงานต่างด้าวได้ในระยะยาว และยังยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยเองด้วย สาม จัดการระบบแรงงานต่างด้าวให้โปร่งใสและครอบคลุม รัฐบาลต้องทำให้แรงงานต่างด้าวทุกคนเข้าสู่ระบบที่ถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลดีต่อรัฐ รัฐสามารถจัดเก็บภาษี และเงินสมทบเข้าประกันสังคมได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ผลดีต่อธุรกิจ ธุรกิจมีความมั่นใจในการใช้แรงงาน ไม่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงเรื่องแรงงานผิดกฎหมาย ผลดีต่อสังคม ช่วยลดปัญหาการค้ามนุษย์ การกดขี่แรงงาน และปัญหาความมั่นคง สี่ ดึงเทคโนโลยีและองค์ความรู้จากประเทศชั้นนำ ประเทศไทยควรแสวงหาความร่วมมือในการถ่ายทอดเทคโนโลยี จากประเทศที่มีความเชี่ยวชาญในการยกระดับสายการผลิต เช่น ญี่ปุ่น และไต้หวัน ซึ่งเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีโรงงานและการจัดการคุณภาพ การเปลี่ยนจากโมเดลผลิตมากด้วยแรงงานถูก ไปสู่การผลิตคุณภาพสูงด้วยเครื่องจักรและทักษะ จะทำให้ไทยสามารถแข่งขันในตลาดโลกได้โดยไม่จำเป็นต้องมีแรงงานราคาถูกจำนวนมหาศาลอีกต่อไป ส่วนที่ ห้า สรุปและบทเรียนจากต่างประเทศ สรุปที่ชัดเจน แรงงานต่างด้าวในประเทศไทยอาจมีสัดส่วนรวมเพียง เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แต่พวกเขาคือฟันเฟืองที่สำคัญที่สุดที่กำลังแบกรับอุตสาหกรรมที่คนไทยไม่ทำแล้ว สัดส่วนเล็กๆ นี้มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจไทยแบบสุดๆ หากพวกเขาหายไป ผลที่ตามมาคือ โรงงานหยุดและการส่งออกทรุด ราคาสินค้าพุ่ง ทุบกำลังซื้อคนไทย เอส เอ็ม อี ปิดตัวและเกิดปัญหาการว่างงานที่ซ่อนอยู่ นักลงทุนเมินหน้าและย้ายฐาน จี ดี พี สูญหายหลายแสนล้านบาท